ชิดจอรอดูคืนนี้เก็บตกความสนุกเฮฮาวัน fitting ละครเล่ห์ร้ายเกมลวงมาฝากค่ะ นักแสดงมากันเยอะมาก ผลัดกันเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผม ใครว่างก็แปะมือกันเลย บรรยากาศรื่นเริงมีพี่ๆทีมงานคอยบิ้วนักแสดงก็ไม่เกรงเลยค่ะ งานนี้มีคู่หนึ่งที่ทีมงานต้อง standby ถุงทราย นั่นก็คือให้ชิงชิงคริษฐาค่ะ เพราะเวลาเข้าคู่กับแทนแทนตะวันความสูงเป็นอุปสรรคมาก แต่หายห่วงเพราะภาพออกมาสวยทีเดียวค่ะ
ลงมาได้แล้ว ถ่ายเดียวแล้ว แม่ไม่ถือว่าเริ่ม
เจอกันอีกแล้วจ้า
ไม่แต่ว่าก็ ไม่เคยเจอนะไม่เคยเจอเขาลุคเนี้ยผมหยิกๆอะไรอย่างเงี้ยใช่เปลี่ยนไป ทุกอย่างยกเว้นความสูงความสูง
เฮ้ยอันนี้
ถ่ายรูปคู่กันอยู่ใช่ไหมเฮ้ยแทนขยับเข้าไปใกล้น้องชิงหน่อย
ดีใจอ่ะเดี๋ยวอุ้ยแล้วก็เลยกระซิบแทนว่าเห็นปะเขาบอกว่าเราอ่ะเป็นน้องเธอ
ก็ฝากคู่ของเราด้วยนะครับเจนภพกับชมพูนุชระหว่างการเริ่มจนถึงตอนจบเนี่ย ความสัมพันธ์จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการชอบการโฟกัส ต่อกันและกันมากแค่ไหน
ส่วนเรื่องอาหารไม่ต้องห่วงนะคะ แฟนคลับที่สาวริธิสาดูแลเอง ส่ง food support มาให้ทุกคนได้อิ่มกันทั้งกอง happy มากๆค่ะ
แฟนคลับน่ารักมาก
ขอบคุณนะคะ ที่ส่ง support มาให้ด้วย อยากเห็นข้างในแกะ
แกะได้เลยแกะได้แกะได้เลย
แกะเลยนะ
อุ้ยดูดี
ดูดิ กำลังหิวเลยเอาจริงๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ผู้กำกับคนเก่งเติ้ลตะวันดูหน้าเซตไม่พอก็ยังต้องวางแผน หนูจุนแอบไปดูเพิ่งเห็นว่าพี่เติ้ลกำลังออกแบบฉากเปิดตัวสุดปังของทิสาและเปรี้ยวทัศนียา พี่เติ้ลวาดฉากเองทำงานตลอดเวลาสุดยอดมากๆเลยค่ะพี่
เห็น storyboard อยู่ครับ
สำหรับเรื่องนี้
ใช่ซีนเปิด
อันนี้คืออะไรฉากเปิดตัวเลยเหรอ
ใช่ครับ นี่กำลังปั้น storyboard อยู่จากเปิดตัว
นอกจากเป็นผู้กำกับแล้วเป็นแบบ คนทำ storyboard ได้ด้วยนะ
ใช่ แล้วทำเพื่อเราจะได้แบบ
จริงเป็นแบบนี้ปะเนี่ย
ก็จะต้องหาใกล้เคียงแบบนี้พอมันทำไปมันจะได้คิดช็อตไปด้วยไง
มันได้ไปเรื่อย
แต่นี้ยังไม่ได้คิดช็อตอันนี้แค่แบบ แต่งสีทำอะไรไปเรื่อย
ทุกคนเต็มที่เพื่อให้งานออกมาดีที่สุดค่ะ แฟนๆ รอเลย 2 พฤศจิกายนนี้เล่ห์ร้ายเกมลวงมาแน่นอน ช่วงนี้พักกันก่อน ช่วงหน้ายังมีนักแสดงจากเรื่องนี้มาอัปเดตค่ะ กลับมาแล้วอย่างที่บอกว่ามีนักแสดงจากละครเล่ห์ร้ายเกมลวงมาแนะนำนั่นก็คือเบนสันติราชที่ช่วงนี้ฮอตสุดอะไรสุด ละครออกอากาศ 2 เรื่องไฟน้ำค้างมาปุ๊บเล่ห์ร้ายเกมลวงมาต่อปั๊บเบนบอกว่าแฟนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะ 2 เรื่องนี้ถือว่าเป็นละครที่เปลี่ยน character ที่สุด โดยเฉพาะเล่ห์ร้ายเกมลวงแฟนๆจะต้องว้าวเพราะมีความซับซ้อนของตัวละครเยอะมากค่ะ
หลังจากที่ละครไม่ได้ on air มาเกือบ 2 ปี หลายๆ คนก็ถามว่าทำไมหายไปเลย ไม่มีละคร on เลย เมื่อไหร่ละครจะมา มาแล้วนะครับ มา 2 เรื่อง แต่ก็จะเป็น 2 เรื่องที่มีความเข้มข้นที่สนุก แตกต่างกัน เปิดลานจอดรถทัวร์ไว้ที่เรียบร้อยแล้วครับ ใครับผมโหแบบ teaser ออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นเลย มันก็จะร้ายๆหน่อย ไม่หน่อยเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเยอะตามชื่อเรื่องเลย เล่ห์ร้ายเกมลวง แต่ละคนก็จะมีความร้าย แต่จะร้ายขนาดไหน ร้ายแค่ไหน แล้วใครที่จะชนะเนี่ยมันก็จะต้องเล่นเกมกัน ผมดูร้ายใช่ไหมฮะ คิดว่าชนะแน่ บางทีอาจจะไม่ชนะก็ได้ เป็นเหมือนเป็นเกมเล่ห์เหลี่ยมกันค่อนข้างที่จะเยอะ ฝากจอดแถวๆหน้าช่อง7นี่ แบ่งๆกันหน่อยครับผม 2 พฤศจิกายนนี้ทางช่อง 7 HD แล้วก็ทาง Netflix
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ